เจ้าหน้าที่หลายหน่วยสนธิกำลังกว่า 30 คนไล่ล่าหมีควายจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่หวั่นทำร้ายชาวบ้านเพิ่มหลังตะปบหน้าคุณตาวัย 75 ปีล่าสุดพบร่องรอยการนอน การหากินขณะที่เจ้าของไร่รายหนึ่งยืนยันเห็นหมีมาประจำอยู่ทุกคืนในอดีตไม่เคยทำร้ายคนเพิ่งจะมาทำร้ายคนในช่วงหลังมานี้จากกรณีหมีควายจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เข้าจู่โจมทำร้ายนายก้าวบุตรศรีอายุ 75 ปีขณะกำลังออกหาปลาที่หนองน้ำในพื้นที่หมู่ 14 บ้านเนินสูงตำบลเนินหอม อำเภอเมืองปราจีนบุรีส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสลูกตาถลนออกมาทั้งสองข้างใบหน้า และจมูกฉีกขาดเป็นแผลเวอะกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาพยูขณะนี้ทางโรงพยาบาลได้ส่งต่อผู้ป่วยไปทำการรักษาต่อที่โรงพยาบาลราชวิถีกรุงเทพตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้อาการล่าสุดผู้ป่วยยังรู้สึกตัวดีตอบสนองคุยรู้เรื่องความคืบหน้าเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ย่างเข้าสู่วันที่ 3 หลังเกิดเหตุการณ์ชาวบ้านถูกหมีควายทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสเจ้าหน้าที่ได้ติดตามค้นหา แต่ก็ยังไร้วี่แววในช่วงสายวันนี้เจ้าหน้าที่จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 ปราจีนบุรีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กอรมนปภ จังหวัดปราจีนบุรีผู้ใหญ่บ้านรวมกว่า 30 คนสนธิ กำลังออกค้นหาตามจุดที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบหมีควายกลับเข้ามาอยู่ในพื้นที่โดยใช้โดรนจับความร้อนซึ่งได้รับความสนับสนุนจากอบจ.ปราจีนบุรีมาทำการบินค้นหาจุดที่เกิดเหตุแต่ยังไม่พบตัวเจ้าหน้าที่ยังไม่ลดความพยายามยังคงแบ่งกำลังเป็น2ชุดออกเดินค้นหาแบบปูพรม โดยทำการจุดประทัดไล่ให้หมีได้ยินเสียงเพื่อให้หมีมีการเคลื่อนไหว ในขณะที่ทีมสัตวแพทย์ของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 ปราจีนบุรีได้จัดเตรียมยาสลบเตรียมพร้อมไว้หากพบหมีตัวดังกล่าว เพื่อจะได้ดำเนินการยิงยาสลบเพื่อจับหมีส่งคืนสู่ป่าตามธรรมชาติต่อไป มีรายงานว่าเมื่อวานนี้ทีมเจ้าหน้าที่นำโดยนางสาววิรยาโอชกุล ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าศพอ.1 ปราจีนบุรีเจ้าหน้าที่อุทยานเขาใหญ่ผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่กระจายกำลังตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียงจากจุดเกิดเหตุข้างลำคลองโดยได้รับการสนับสนุนโดรนจากหลวงพ่อวัดใกล้ๆช่วยสนับสนุนบินดู โดยพบร่องรอยการนอนร่องรอยการหากิน ขณะที่เจ้าของไร่รายหนึ่งบอกว่า หมีควายตัวดังกล่าวอยู่ประจำมาประจำอยู่ทุกคืน แต่ในอดีตไม่เคยทำร้ายคนเพิ่งจะมาทำร้ายคนในช่วงหลังมานี้นายสมชายมีลักษณ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 14 ตำบลเนินหอมกล่าวว่าที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ประมาณ 10 คนลงพื้นที่สำรวจพื้นที่พบร่องรอยหากิน เมื่อคืนที่ผ่านมาร่องรอยหากินไปทางขวามือหน้าจะมีอยู่2ตัวอย่างที่คาดคิดผ่านกรง4กรงก็มีรอยหากินอยู่จุดเดียวตามที่ลูกบ้านโทรแจ้งเมื่อตอน3 ทุ่มหมาเห่ากระโชกแล้วหมาก็วิ่งหนีตอนนี้รอยหากินขึ้นไปสุดน่าจะไม่อยู่ในพื้นที่น่าจะข้ามไปฝั่งหม้อกระแตจะเข้าหมู่ที่ 18 เพราะฝั่งโน้นจะมีป่าขนุนและป่ากล้วยมากของเสียชีพโดยตนได้ประชาสัมพันธ์แจ้งลูกบ้านว่าขณะนี้หมู่ที่ 14 จะมีหมีลงมาอยู่ 3.1 ก็มีหมีไม่ต่ำกว่า 2 ตัวจุดแรกใกล้ๆสวนไผ่อีกจุดอยู่ตรงกลาง และอีกจุดก็ตรงนี้ ในระหว่างที่หมีออกมาก็ไม่อยากให้ออกมาทำมาหากินตัดหน่อไม้ แต่เช้าถ้าเข้าป่าก็ให้มีอาวุธอย่างน้อยก็ควรมีมีดมีเสียมถ้าพบเห็น ก็ให้รีบหนีถ้าจวนตัวก็เอาชีวิตเราออกมา ก่อนไม่อยากให้เผชิญไม่อยากให้เกิดเหตุซ้ำซ้อน ถือว่านายก้าวเป็นผู้ประสบเคราะห์ที่ร้ายที่แรงที่สุดหมี ก็ลงมาบ่อยปีที่แล้วก็มีหนึ่งเคสปีนี้อีกหนึ่งเคส